ข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ต่อในกรณีที่คุณอรุโณทัยได้พูดทิ้งท้ายไว้ในเบรกที่แล้วนะคะความร้อนใจกังวลใจของนายวัชระเพชรทองว่าเดี๋ยวจะเอาเงินกองทุนยุติธรรมเนี่ยไปช่วยสิบตำรวจตรีบัณฑิตเนี่ยในข้อหายิงวัดพระแก้วเนี่ยนะคะอู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะเขาชี้แจงไปแล้วหนึ่งรอบ
อืม ค่ะ
จากทางด้านของกระทรวงยุติธรรม
อืม
คราวนี้ต้องชี้แจงย้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่นายวัชระเนี่ยได้คลายความกังวลใจสักทีโดยนางสาวปิติการสิทธิเดชค่ะคนนี้เป็นรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ ชี้แจงหลักเกณฑ์การขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมภายหลังจากที่นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะขอตรวจสอบการใช้จ่ายเงินกองทุนยุติธรรมในเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่ารัฐบาลในขณะนั้นมีนโยบายสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติแล้วก็มีมตินะคะจากคณะรัฐมนตรีเนี่ยสั่งการให้ความช่วยเหลือเยียวยาโดยไม่เลือกปฏิบัติ ในการที่จะช่วยประกันชั่วคราวซึ่งเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานตามกฎหมายช่วยเหลือไปแล้วจำนวน เก้าสิบหก รายนะคะเป็นเงินเนี่ย แปดสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้ในกรณีที่ผู้ร้องขอสนับสนุนเงินหรือค่าใช้จ่ายกองทุนยุติธรรมนั้นมีการหลบหนีก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบแล้วก็ติดตาม เจ็ด ขั้นตอนด้วยกันแล้วก็จะยื่นฟ้องเรียกเงินคืนจากผู้ค้ำหรือญาติที่มาทำสัญญาค้ำประกันไว้ แต่ในส่วนที่นายวัชระกังวลมากเลยเนี่ยนะคะ ในการเพิ่งจะประกันตัวกันไปเนี่ยของสิบตำรวจตรีบัณฑิตสิทธิทุมเนี่ยจำเลยในคดียิงวัดพระแก้วเนี่ยนะคะในส่วนนี้คุณปิติการยืนยันว่าเป็นการยื่นประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ของตัวเอง ไม่ใช่เงินจากงบประมาณของรัฐนะคะ ก็น่าจะชัดเจนแล้วนะคะ
ข้อมูลเดิมอะค่ะแต่ต้องย้ำอีกรอบหนึ่ง
พูดเรื่องเดิม ซ้ำนะคะอ่ะได้ยินหรือยังไม่รู้นะคะ
มาดูความคืบหน้าคดีการสั่งสลายการชุมนุมที่อยู่ในชั้นของปปช.กันบ้างนะคะจริงๆเนี่ยมีข่าวว่าจะชี้มูลความผิดตั้งแต่กรกฎาคมซะแล้วด้วยซ้ำนะคะนี่ก็ล่วงเลยมาจนถึงเดือนกันยายนแล้วแต่เห็นว่ามีความคืบหน้าน่าจะภายในหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะน่าจะรู้ผลแล้วค่ะโดยนายปานเทพกล้านรงค์รานค่ะประธานปปชนะคะก็พูดถึงกรณีคำสั่งคสช.ที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ประธานปปช.ต่อ จนกว่าจะมีการสรรหากรรมการชุดใหม่เข้ามาดำรงตำแหน่งนะคะโดยบอกว่าหลังจากนี้ค่ะจะเร่งพิจารณาคดีทางการเมืองที่สังคมเนี่ยให้ความสนใจนะคะอย่างเช่นกรณีการทุจริตการจัดซื้อจัดสร้างสนามฟุตซอลนะคะกรณีทุจริตก่อสร้างโรงพักทดแทนจำนวนสามร้อยเก้าสิบหกแห่งกรณีการสลายชุมนุมของทางกลุ่มนปชเมื่อปีห้าสามซึ่งเบื้องต้นเนี่ยค่ะขณะนี้ก็ได้ไต่สวนพยานครบทุกปากแล้วนะคะอยู่ในขั้นตอนการสรุปสำนวนของทางคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง ก่อนจะเสนอที่ประชุมคณะกรรมการปปช.พิจารณาชี้มูลหรือไม่ต่อไปคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะก่อนคณะกรรมการปปช.เนี่ยจะครบวาระพ้นจากตำแหน่งในปีนี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่กรรมการปปช.คนใหม่ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะ แหม เบื้องต้นเท่าที่ทางคุณปานเทพพูดเนี่ย หลักๆก็จะมีคดีฟุตซอลนะคะสนามฟุตซอลคดีโรงพักทดแทนคดีสลายการชุมนุมก็น่าจะเป็นสามคดีนี้แหละนะคะในเบื้องต้นก่อนที่ว่าได้มีการไต่สวนพยานครบทุกปากแล้วแล้วก็คาดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยก็น่าจะมีการชี้กันออกมานะคะว่าจะชี้มูลอย่างไรต่อไปก็ติดตามกันนี่ก็กันยามากลางกลางเดือนแล้วนะคะไม่เกินปลายเดือนหน้าน่าจะได้รู้ผลของคดีต่างๆเหล่านี้กันค่ะ
โอ้ นี่โรงพักทดแทนมาพร้อมกับคดีสลายการชุมนุมเลยนะคะ ทั้งที่เกิดขึ้นก่อนเนี่ยนะคะ
เออ
ฟุตซอลด้วยฟุตซอลนี่เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นก่อนหน้านี้อีกนะ ใช้เงินงบประมาณหลาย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 ล้านมากๆเลยล่ะค่ะไปทำความสะอาด
อืม อืม
ยังไม่เคยใช้นะคะแต่กทมอนุมัติงบประมาณไปทำความสะอาดสนามฟุตซอลที่ไม่เคยใช้เลยแล้วก็สร้างไม่ได้มาตรฐานตามที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ
สร้างเสร็จไม่ทัน
หนองจอกอะเหรอคะใช่ไหมคะ
ไม่ทันกำหนดการให้ใช้
สร้างไม่ทันกำหนดใช่แล้วก็มันสกปรกไงก็ไม่ทราบแต่ใช้งบประมาณหลายพัน
อืม
หลายล้านบาท
เอ๊ะเขาว่าเอาใช้จัดคอนเสิร์ตได้ได้เคยมีใครไปจัดคอนเสิร์ตยังคะ
อืม
ไม่มีค่ะ
ดิฉันว่าคงกลัวว่ามันจะถล่มอะค่ะ
เออใช่ค่ะ
อ่ะไปดูกันที่คดีฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ย้ำนะคะว่าประกาศและคำสั่งคสช.เป็นกฎหมายและใครที่ฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ก็ต้องรับโทษแบบนี้ค่ะซึ่งทางด้านของศาลแขวงดุสิตนะคะได้มีการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีนายณัฐสัตยาพรพิสุทธิ์นะคะฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ที่ให้มารายงานตัว โดยลงโทษค่ะสั่งปรับ สี่พัน บาทแต่ว่าเนื่องจากจำเลยรับสารภาพนะคะจึงมีการลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งเป็นปรับ สองพัน บาทส่วนโทษจำคุกสองเดือนยี่สิบวันนะคะจำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งเดือนสิบวันแต่ว่าศาลไม่สั่งจำคุกเลยค่ะคดีนี้ศาลชั้นต้นนะคะได้มีการลงโทษจำคุกหนึ่งเดือนสิบวันเท่านั้นไม่มีโทษปรับจำเลยอยู่ในเรือนจำห้าวันก่อนที่จะได้รับการประกันตัวโดยได้มีการใช้หลักทรัพย์ สี่หมื่น บาทจากนั้นอัยการอุทธรณ์แล้วก็ขอให้เพิ่มโทษในการปรับด้วยนะคะ นายยิ่งชีพอัจฉานนท์เนี่ยค่ะผู้ประสานงานโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอลอ ได้บอกนะคะว่านี่เป็นคดีการเมืองคดีแรกที่ศาลไม่สั่งจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้า สิบห้า ซึ่งเป็นมาตราที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะยกเว้นโทษในคดีความผิดเล็กน้อยนี่จึงเป็นสัญญาณที่ดีที่ศาลพยายามหาช่องทางเพื่อไม่สั่งจำคุกจำเลยนะคะ นายณัฐได้บอกค่ะว่าตอนแรกเนี่ยทำใจแล้วก็เตรียมใจแล้วเตรียมกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าแตะมาด้วยนะคะแต่กลับเป็นว่าศาลเนี่ยเห็นใจจึงประหลาดใจอยู่จากนี้ก็จะโทรศัพท์แจ้งให้ทหารที่ติดตามความคืบหน้าของคดีให้ได้ทราบนะคะทั้งนี้เหตุที่คดีของนายณัฐพิจารณาที่ศาลพลเรือนเนี่ยค่ะเนื่องจากความผิดของนายณัฐเกิดขึ้นก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่คสช.จะประกาศให้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาคดีพลเรือนนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีคนอื่นๆที่ถูกเรียกตัวหลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมไม่มาก็ขึ้นศาลทหารไปนะคะ
ค่ะ ทีนี้มาดูความคืบหน้ากับเหตุระเบิดนะคะที่ศาลท้าวมหาพรหมที่ราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนที่แล้วนะคะก็ในตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วก็ศาลได้มีการอนุมัติหมายจับไปเป็นที่รายที่ สิบสาม กันแล้วนะคะศาลจังหวัดมีนบุรีค่ะอนุมัติหมายจับนายอับดุลตาวาบอายุ สี่สิบ ปีชาวปากีสถานเลขหมายจับนะคะที่จอจาน แปดสี่สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเมื่อวานนี้ในข้อหาร่วมกันมีวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายและร่วมกันมีซึ่งยุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งการออกหมายจับนายอับดุลเป็นการขยายผลจากการเข้าตรวจค้นห้องพักที่พูนอนันต์อพาร์ตเมนต์ย่านหนองจอกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมารวมถึงจากคำให้การซัดทอดของนายไมเรดี้ยูซุฟูที่ระบุค่ะว่ารู้จักกับนายอับดุลซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพยานที่เคยเห็นนายอับดุลและนายไมเรดี้ว่ามีการไปหามา ไปมาหาสู่กันนะคะที่พูนอนันต์อพาร์ตเมนต์ โดยนายอับดุลถือเป็นหัวหน้าขบวนการค้ามนุษย์นะคะขนส่งชาวอุยกูร์เข้าออกประเทศไทยเพื่อไปประเทศที่สามรวมถึงการสนับสนุนช่วยเหลือชายเสื้อฟ้าและชายไม่ทราบชื่อที่เคยปรากฏตัวที่ห้างสรรพสินค้าย่านบางกะปิหลบหนีไปประเทศมาเลเซียนะคะก็ย้ำนะคะเป็นหัวหน้าขบวนการค้ามนุษย์นะคะสำหรับนายอับดุล นะคะ นายอับดุลตาวาบชาวปากีสถานนะคะที่เป็นหัวหน้าขบวนการค้ามนุษย์ขนส่งชาวอุยกูร์เข้าออกประเทศไทยเพื่อไปประเทศที่สามนะคะย้ำนะคะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับกรณีส่งตัวชาวอุยกูร์หนึ่งร้อยเก้าคนกลับประเทศแต่อย่างใดอันนี้เป็นประเด็นการค้ามนุษย์ค่ะ
อืมนะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของความคืบหน้าแล้วก็การจับกุมผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็ออกมาบอกว่า จริงๆเนี่ยจะจับได้อยู่แล้วนะคะ สื่อเนี่ยแหละนำเสนอจนทำให้ มือระเบิดเนี่ยหนีรอดไปได้นะคะสื่อเลยนะคะแล้วก็ความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปขอความคืบหน้าขอรายละเอียดขอข้อมูลเชิงลึกจากการที่มาเลเซียนั้นได้จับกุมผู้ต้องสงสัยสามรายด้วยนะคะโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่าการมอบหมายให้พลตำรวจโทสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจพร้อมคณะเนี่ยเดินทางไปประสานข้อมูลเชิงลึกตลอดจนพูดคุยกับผู้ต้องหาสามรายที่ถูกตำรวจมาเลเซียควบคุมตัวได้ก็จะมีความชัดเจนว่าทั้งสามรายนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์แล้วก็ท่าเรือสาทรมากน้อยเพียงใด โดยขึ้นอยู่กับกรอบกฎหมายแล้วก็ข้อกำหนดของทางการมาเลเซียว่าจะให้ตำรวจไทยสามารถพูดคุยกับผู้ต้องหาได้มากน้อยแค่ไหน โดยหากการสอบสวนของตำรวจไทยพบว่าทั้งสามรายมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในกรุงเทพมหานครก็สามารถขอตัวนะคะขอส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยได้เนื่องจากไทยแล้วก็มาเลเซียนั้นมีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน เพราะวันนี้ยืนยันด้วยนะคะว่าได้มีการประสานตำรวจสากลเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสานข้อมูลกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงในการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ยังยอมรับว่า รู้สึกเสียใจกับการเผยแพร่ข้อมูลการสอบสวนที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุไหวตัว หลบหนีออกนอกเส้นทางที่ตำรวจเนี่ยคาดการไว้ พร้อมขอความร่วมมือสื่อมวลชนในการนำเสนอข้อมูลด้วยค่ะอืม เสียใจเลยนะ สื่อเนี่ยไปนำเสนอในเรื่องของข้อมูลการสอบสวนเนี่ยรวดเร็วเกินไปผู้ก่อเหตุไหวตัวเลย
เลยจับไม่ได้เลยไง
ตอน ตอนแรกนี่จะไม่ไม่ไหวตัวอยู่แล้วนะคะ
ตอนแรกจะจับได้อยู่แล้วแล้วสื่อไทยเนี่ยไปพูดว่าเขาไปอพยพหนีไปประเทศไหนประเทศไหนไปอยู่ที่ไหน
เนี่ย สื่อใช่ตอนแรกนี่จะนั่งชิวๆอยู่เนี่ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะเพราะคาดว่าคงไม่มีใครรู้ว่าเพิ่งจะก่อเหตุระเบิดมา
อืม อืม อืม
ก็จะอยู่ชิวๆอันนี้ที่ฉันพูดเอง <laughs> สื่อพูดปุ๊บไหวตัวเลยต้องหนีแล้วทีนี้
หนี
นี่
ไม่แล้วคือสื่อนี่นั่งเทียนหรือว่ามโนได้อะคะว่าไอ้ชายเสื้อเหลืองหรืออะไรเนี่ยอยู่ที่ไหน ถ้าตำรวจไม่พูดหรือไม่มีแหล่งข่าวกล่าวว่า หรือพนักงานชุดสืบสวนได้มาบอกอะไรแบบนี้ค่ะสื่อก็จะไม่รู้ไหมคะ
อืม
ข้อมูลไหนที่มันเป็นความลับที่ฉันจำได้ว่าท่านก็จะบอกว่าเรื่องนี้ขอยังไม่เปิดเผย
ใช
อืม
เพราะว่ามัน่เป็นความลับขอไว้สามารถมีความคืบหน้ามากกว่านี้จะมาแจ้งอีกทีนึง
หรือ
อะไรที่บอกสื่อได้ก็บอกและสื่อก็จะเผยแพร่
ก็บอก และดิฉันเคยฟังสื่ออาวุโสที่เป็นสื่อที่ทำงานกับตำรวจมานะคะตอนท่านก็มาเป็นแล้วก็มาจากวิทยุอะไรแบบนี้แล้วก็
เออ อืม
อืม
รายงานประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยท่านบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวกับตำรวจที่ทำงานอยู่ในสายเดียวกันเนี่ยข้อมูลบางอย่างที่บอกไปแต่ขออย่าเผยแพร่เขาก็จะบอกสื่อนะ
อืม
ว่าเนี้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีพิมพ์อย่าเพิ่งเผยแพร่นะเขาขอกันได้ค่ะ
อืม
อืม
คือแค่บอกอะ ในยุคของท่านนะท่านก็เปรียบเทียบในยุคท่านที่ท่านทำงานเนี่ยบอกแล้วก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้เราจะไม่เผยแพร่
อืม
แต่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่า ลืมบอกหรือหรือยังไงที่คุณกุณธิดาว่าใครเป็นคนเอามาบอกแล้วไม่ได้กำชับหรือยังไง
อืม ก็คือถ้าไม่อยากเปิดเผยนะตอนนั้นก็ก็ไม่ต้อง
อืม
ใช
แถลงไหม่คะกับสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ประเด็นหลักอ่ะดิฉันว่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะต่อให้ว่ามีข้อมูลการสืบสวนสอบสวนกี่มากน้อยก็แล้วแต่ผู้กระทำความผิดทำแล้วจะมานั่งนิ่งนอนใจนั่งดูซีรีส์ดูละครอยู่ใน
อืม
บริเวณที่สุ่มเสี่ยงนั้นไหมคะ
ฉันก็นึกถึง
นึกว่าข้าราชการเกษียณที่ใช้ชีวิต slow life นะคะไม่ต้องเดือดร้อนอะไรแล้ว
เออ slow life เลย
แล้วผบตรก็ยัง
อ่ะ
กินโรตีอะไรเงี้ย
พูดก่อนหน้านี้ว่าเออถ้าเป็นคุณน่ะถามนักข่าวอะถ้าเป็นผู้ก่อเหตุคุณจะอยู่ในเมืองไทยไหม
ใช่
เป็นผมผมก็ไป
ดิฉันจำได้ ดิฉันจำได้
แต่ ประเด็นอ่ะ
จะยังอยู่ไหมถ้าเป็นคนทำ
อืม
<laughs> ดิฉันเห็นใจนะอันนี้พูดจากใจจริงนะคะคงเกิดจากความหนึ่งเครียดด้วยกดดันด้วยแล้วก็เป็นคดีสำคัญที่ คือทั่วโลกเนี่ยให้การจับตานะคะโดยเฉพาะตุรกีก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขากังวลเหมือนกันนะโดยเฉพาะที่บอกว่าอีซานเนี่ยได้หลบหนีไปยังตุรกีเขาก็เลยส่งหนังสือไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งทางด้านของพลตำรวจโทประวุฒิก็บอกแล้วนะคะว่ากรณีที่แถลงข่าวแล้วบอกว่าอีซานเนี่ยได้เดินทางไปยังตุรกีเนี่ยได้รับข้อมูลมาจากประเทศบังคลาเทศแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าอีซานเนี่ยหลบหนีไปยังประเทศดังกล่าวนะคะส่วนกรณีที่ตุรกีเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอพาสปอร์ตที่จับได้ในกรณีที่ยูซุฟูใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ที่ไปจับได้อพาร์ตเมนต์ย่านหนองจอกอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนั้น
อ่า
อาเด
อาเดม
อาเดม
อาเดมขออภัยนะคะที่ไปจับได้เนี่ยเขาบอกถ้ามองว่ามันเป็นการปลอมพาสปอร์ตเป็นตุรกีเนี่ยเขาขอได้ไหมขอเอาไปตรวจสอบที่ประเทศเขาซึ่งพลตำรวจโทประวุฒิก็บอกไม่ได้ เพราะว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยถูกปลอมในไทย จะต้องเอาไว้เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่จะต้องดำเนินคดีแต่ถ้าสมมุติว่าตุรกีต้องการเดี๋ยวถอดรหัสให้แล้วก็ให้เอารหัสเนี่ยไปดูที่ประเทศตัวเองเอาว่าเป็นการปลอมที่อะไรแบบไหนยังไงแต่ชื่อ ปฏิบัติการที่ไปวางระเบิดเนี่ยนะคะเนี่ยนายที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยบอกว่าชื่อตรวจสอบว่าเป็นชื่อของนายคนนี้จริงแล้วก็จะออกหมายจับเป็นชื่อนายคนนี้
คุณคุณอนุทัยพูดถึงประเด็นนี้มันก็ทำให้ข้อสงสัยของดิฉันที่มีมาก่อนหน้านี้ว่าไอ้การตรวจพิสูจน์ว่า